สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้ผู้ไทยจะพาท่านมาซ้อมตี ใน สภาพสนามที่เป็น โคลนนะคะ ที่เป็นโคลนนะคะ ท่านที่ เล่นเปตองหรือชาวลูกเหล็กก็คงจะทราบดีนะคะว่า สภาพสนามของการเล่นเปตองแต่ละครั้งแต่ละแห่งจะไม่เหมือนกันนะคะ ผู้เล่นในการเล่นที่ถือว่าเป็นผู้เล่นที่สามารถปรับตัวเองให้เข้ากับสภาพสนาม จะเป็นผู้ที่ได้เปรียบนะคะในการเล่นเปตองวันนี้ผู้ไทยจะมาซ้อมใน ลักษณะสภาพสนามที่เป็นโคลนนะคะ เพราะว่าเมื่อวานบ้านผู้ไทยฝนตกทั้งวันเลยค่ะ ฝนตกแรง สนามซ้อมผู้ไทยก็เลยอาจจะเป็นลักษณะแนวนี้นะคะ เป็นเหนียวแล้วก็ค่อนข้างที่จะ มีดินติดตลอดเวลานะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะผู้ไทยก็จะซ้อมแบบ เรียกว่าอุปสรรคก็คือโคลนนะคะ อุปสรรคก็คือโคลน เช่นเคยนะคะ เช่นเคยในการซ้อมของผู้ไทยก็จะนำลูกซ้อมนะคะ มาวางเหมือนเดิมนะคะ วาง2ลูกนะคะ2ลูก ลูกหนึ่งจะอยู่ข้างหน้านะคะ อีก1ลูกจะอยู่ข้างหลังก็ห่างกันก็ประมาณ1คืบนะคะ ห่างกันก็ประมาณ1คืบนะคะ ในการซ้อมตีนะคะ ซ้อมตีก็ตามที่เคยนำเรียนนะคะ เราจะโยนลูกมานะคะ ใช้ระยะในการโยนประมาณ 6-7 เมตรนะคะโยนลูกมา แล้วก็คอนโทรลลูก ให้ สามารถข้ามนะคะ ข้ามลูกข้างหน้านะคะ ข้ามลูกข้างหน้าเพื่อ ย้อยลงมากระทบลูกข้างหลังนะคะ โดยให้กระแทกลูก อย่าง ถึงลูกนะคะ ถึงลูกในสภาพสนามโคลนอย่างนี้ ถ้าไม่ถึงลูก ลูกก็จะตกอย่างนี้ ก็จะไม่ไปไหนนะคะ ก็จะไม่โดน ไม่เหมือนสนามแห้งหรือว่าสนามเรียบนะคะ ฉะนั้นการโยนมาต้อง control ลูกมาให้ถึงลูกนะคะ เมื่อถึงลูกแล้ว ลูกก็จะกระแทกแล้วก็ สามารถ แทนที่นะคะ แทนที่หรือเรียกว่าจอดได้นะคะ ถ้าเรา control ลูกแล้วก็ย้อยลงมาตรงๆนะคะ ซึ่งสนาม โคลนค่อนข้างจะ ตีลูก ในการตีลูกค่อนข้างที่จะมีอุปสรรคนะคะ เพราะว่าลูกที่เราตีจะไม่ไปไหนนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอยู่แถวนี้นะคะ ซึ่งถ้าเราไม่ตีตรงลูกจริงๆ ลูกก็จะไม่ ออกไปนอกสนามนะคะ ซึ่งทักษะในการซ้อมสนามโคลนก็ลองไปฝึกดูนะคะ ลองไปฝึกดูนะคะ เพื่อว่าในการแข่งขันตามสภาพสนามแต่ละแห่งจะได้ปรับใช้ให้ถูกต้องนะคะวันนี้ผู้ไทยก็นำ ทักษะการซ้อมสภาพสนามโคลนมาฝากท่านที่ ชื่นชอบในการเล่นเปตองนะคะ ก็ขอขอบพระคุณนะคะที่เข้ามาติดตามชม แล้วก็ลองไปฝึกซ้อมดูนะคะ ฝึกซ้อมดูท่านมีเวลาก็ฝึกซ้อม ที่ไหนก็ได้นะคะ ในสภาพสนามที่เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ก็วันนี้ขอบพระคุณนะคะที่เข้ามาติดตามชมนะคะ คลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะ ท่ามกลางบรรยากาศสายฝนในวันนี้นะคะ ก็ขอบพระคุณอีกครั้งค่ะ สวัสดีค่ะ